สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะมีเทคนิคการเขียนคิ้วในใจกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าก็มีเพื่อนอีกหลายคนนะคะ ที่ยังเขียนคิ้วไม่เป็น แล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นเขียนคิ้วกันยังไงนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำ how to การเขียนคิ้วแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ แล้วก็ทำกันได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำกันยังไง ก็อุปกรณ์ทั้งหมดมีด้วยกันทั้งหมด ห้า อย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นดินสอนะคะ เขียนคิ้วแบบนี้นะคะ สี dark brown แล้วเหลาเป็นปากเป็ดนะคะ ก็เป็นปากเป็ดแบบนี้นะ ก็อันที่สองนะคะ ก็จะเป็นแปรงสำหรับเขียนคิ้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะปลายตัดแบบนี้นะคะ ค่ะ ส่วนอันที่สามนะคะ ก็จะเป็นอายแชโดว์นะคะ สีน้ำตาลนะคะ สีออกคาราเมล คาราเมลนิดนึงนะ ค่ะ ส่วนอันที่สี่นะคะ ก็จะเป็น Magic Eyebrow นะคะ ตัวนี้จะไว้เน้นความคมชัดของคิ้วนะคะ เน้นเส้นขอบคิ้วนะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะ อันที่ห้านะคะ อันนี้ก็จะเป็น มาสคาร่าปัดคิ้วนะคะ สีน้ำตาลนะคะ หรือว่าจะใช้สี dark brown ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะปัดเรียงเส้นคิ้วให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าขั้นตอนทำยังไง ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้ดินสอนะคะ ลากเส้นคิ้วขึ้นมาก่อนนะคะ เริ่มจากท้องคิ้วแบบนี้นะคะ จากนั้นก็บนคิ้วนะคะ ความหนาและความบางแล้วก็ความโค้งของคิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ดินสอแท่งนี้ค่ะ ที่จะรังสรรค์ขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็จะใช้อายแชโดว์นะคะ สีน้ำตาลนะคะ คาราเมลนะคะ เขียนตรงกลางนะคะ เติมช่องว่างตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยลากไปนะคะ ตรงหัวเราจะเขียนให้อ่อนนะคะ ตรงกลางเราจะเขียนให้กลางนะคะ ส่วนตรงหางเราจะเน้นให้เข้มนิดนึงนะคะ ก็เป็นอ่อนกลางเข้มนะคะ แบบนี้นะคะ ลากขึ้นมาเลย เราจะค่อยๆเติมทีละนิดนะคะ เราจะไม่ เราจะไม่ใช้ปริมาณที่เยอะนะคะ ของสีอายแชโดว์นะคะ เพราะไม่งั้นเราไม่สามารถ control สีแล้วก็ความ อ่า น้ำหนักของสีได้นะ ค่ะ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ หัวคิ้วจะจบตรงไหน เราใช้ สามารถใช้แปรงนะคะ วัดจากสันจมูกได้นะคะ แล้วก็ลากมาเลย ค่ะ จากนั้นเราจะใช้ Magic Eyebrow นะคะ เน้นเส้นคิ้วขึ้นมานะคะ แล้วก็ลากจากท้องคิ้วขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปจรดที่ปลายคิ้วนะคะ มันจะทำให้เส้นคิ้วดูชัดขึ้นนะคะ แล้วก็จะดูอินเทรนด์มาก เหมือนกับตอนนี้ที่เขาจะเน้นเขียนคิ้วให้ชัดนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะลากเส้นข้างบนด้วย มาจรดที่หางเหมือนเดิมนะคะ เราอาจจะเกลี่ยตรงช่วงหัวตานิดนึงด้วยนะคะ แต่เราจะไม่เขียนทับทั้งหมดนะคะ อันนี้ต้องใช้ ความสามารถในศิลปะนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็ได้เส้นคิ้วที่คมชัดละ ไม่ยากใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็จะใช้มาสคาร่าปัดคิ้วนะคะ เป็นการเซตเส้นขนคิ้วให้ตั้งขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ สำหรับมาสคาร่านะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเจลมันเยอะไปตอนที่เราเปิดออกมานะคะ เราสามารถใช้ทิชชู่ซับก่อนได้ที่จะเอามาปัดคิ้วนะคะ ไม่งั้นมันจะเลอะนะ ก็ค่อยๆไล่ไปแบบนี้นะคะ เห็นไหมไม่ยากเลย ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ขั้นตอนง่ายๆ เข้าใจง่ายด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ได้เส้นคิ้วที่สวยละ คิ้วก็จะเรียงตัวกันสวยขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็ใช้อายแชโดว์ที่เป็นสีไฮไลท์นะคะ เก็บรายละเอียดตรงโหนกคิ้วนะคะ แบบนี้นะคะ ใต้ท้องคิ้วนะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วก็ได้คิ้วขึ้นมาแล้ว สวยงาม ก็อุปกรณ์ทั้งหมดก็มีด้วยกัน ห้า อย่างนะคะ สำหรับเขียนคิ้วแล้วก็ทำได้ง่ายๆนะคะ ก็ลองไปหาแล้วก็ทำดูกันนะคะ ที่สำคัญไม่ยากด้วย ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ไปแล้วนะคะ Good night ค่ะ